Aloy here. I don't know this world, but my arrows are sharp and my bow's ready. If your party needs help, I'll do what I can. This land has a past full of secrets, just like my world. I'll uncover all of it, if I have enough time. One world needed saving, now another. I'm Aloy, ready for the hunt. This'll pack a punch. The hunt is on! This is a new one!
สวัสดีครับ ผมคานเองครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวตัวละครเอลอยนะครับผม หลายๆคนอาจจะงงว่าเอลอยคือใครมาจากไหนนะครับผม น้องเอลอยนะครับ เป็นตัวละครในเกม Horizon Zero Dawn ครับผม ซึ่งทางเกม Genshin Impact ของเราเนี่ยก็ได้ทำการไป collab กับเกม Horizon Zero Dawn นะครับผม และได้นำน้องเอลอยมาแจกให้เราได้เล่นกันนะครับผม ซึ่งการที่จะได้รับน้องเอลอยมานะครับผม นักผจญภัยจะต้องมีเลเวล rank การผจญภัยอย่างต่ำคือ 20 นะครับผม แล้วก็ทางเกม Genshin Impact นะครับผม จะทำการแจกทั้งหมด 2 ช่วงด้วยกันนะครับผม โดยช่วงแรกจะเป็นช่วง patch 2.1 นะครับผม โดยช่วงแรกนี้นะครับผม ผู้ที่ได้รับน้องเอลอยเนี่ยจะเป็นผู้เล่นที่เล่นใน PlayStation เท่านั้นนะครับผม ในช่วงที่ 2 นะครับผม ก็คือ patch 2.2 ก็คือแจกให้ทุกคนที่ไม่ได้เล่นใน PlayStation นะครับ แล้วก็กลุ่มดาวของน้องเอลอยนะครับผม ทางเกม Genshin Impact นะครับผม ได้ออกมาบอกแล้วว่า ณ ตอนนี้นะครับผมยังไม่สามารถเปิดใช้กลุ่มดาวได้นะครับ โอเคครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเข้าเนื้อหาหลักกันเลยดีกว่านะครับ น้องเอลอยนะครับผม เป็นตัวละครใช้อาวุธธนูนะครับผม ถือ Provision น้ำแข็งอยู่ฝ่ายฮีโร่พเนจรนะครับผม กลุ่มดาวก็คือกลุ่มดาว Nora Fortis นะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่พรสวรรค์กันเลยนะครับ พรสวรรค์แรกนะครับผม การโจมตีปกติของน้องเอลอยนะครับผม จะยิงลูกธนูออกมาได้ต่อเนื่องสูงสุดคือ 4 ครั้งนะครับ การชาร์จโจมตีก็เหมือนตัวละครธนูทั่วไปเลยนะครับ ต่อมานะครับผม skill ธาตุนะครับ skill ธาตุของน้องเอลอยนั่นก็คือนะครับผม เมื่อเรากดใช้แล้วน้องเอลอยจะทำการโยน Freeze Bomb ไปทางเป้าหมาย 1 ลูกนะครับ โดยจะเกิดการระเบิดเมื่อถูกเป้าหมายและสร้างความเสียหายเป็นความเสียหายน้ำแข็งนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นการสร้างความเสียหายแบบ AOE ขนาดเล็กนะครับ แล้วก็หลังจากที่ Freeze Bomb ระเบิดแล้วนะครับ ผมจะทำการแตกออกเป็น Sea Water Bomblet นะครับ แล้วก็เจ้าตัว Sea Water Bomblet นะครับผมจะทำการระเบิดเมื่อถูกตัวศัตรูหรือผ่านไปชั่วระยะเวลาหนึ่งเพื่อสร้างเป็นความเสียหายน้ำแข็งนะครับ หลังจากที่ Freeze Bomb หรือ Chill Water Bomblet ถูกศัตรูนะครับผม จะทำการลดพลังโจมตีของศัตรูลงนะครับผม และทำการ stack coil นะครับผมให้เรา1 stack โดย stack นี้จะเกิดขึ้นทุกๆ 0.1 วินาทีนะครับผม เมื่อเราเก็บ coil ครบ 4 stack แล้วนะครับผม น้องเอลอยจะทำการทำลาย stack นี้ทิ้งทั้งหมดแล้วครับผม แล้วก็จะเข้าสู่สภาวะ Rushing Ice นะครับผม ซึ่งสภาวะนี้นะครับ จะเพิ่มความเสียหายของการโจมตีปกติให้สูงขึ้นไปอีกขั้น และเปลี่ยนความเสียหายของการโจมตีปกติเป็นความเสียหายน้ำแข็งนะครับผม ก็คือการเคลือบธนูของน้องเอลอยกลายเป็นธนูน้ำแข็งนะครับผม เหมือนกับน้องโยอิมิยะนะครับ ที่ทำการกด skill ธาตุแล้วจะเคลือบธนูตัวเองเป็นไฟเนาะ แล้วก็เมื่อเราอยู่ภายใต้สภาวะ Rushing Ice นะครับผม น้องเอลอยจะไม่สามารถรับเอฟเฟกต์ coil ได้อีกนะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์ coil นี้จะหายไปหลังจากออกจากการต่อสู้ 30 วินาทีนะครับ ต่อมานะครับผมพรสวรรค์สุดท้ายนะครับผม skill ulti นะครับ skill ulti ก็ง่ายๆเลยครับผมน้องเอลอยจะทำการโยน power shell ที่อัดแน่นไปด้วยธาตุน้ำแข็งไปยังเป้าหมายนะครับผม แล้วก็ทำการใช้ธนูยิงทำให้ระเบิด เกิดเป็นความเสียหายน้ำแข็งขนาดกว้างนะครับผม หรือก็คือการทำ damage AOE ขนาดกว้างนะครับ ซึ่งถ้าใครยังนึกภาพไม่ออกก็ให้นึกภาพตอนชายกด ulti ในโหมดธนูนะครับ โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปนี้ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ